เกษตรโคราชสายที่ 2 ภูมิใจเสนอ กิจกรรมนิเทศงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร ครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ณ บ้านไร่ภูกำไล อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา โดยเริ่มจากกิจกรรมพี่พบปะน้อง ให้ได้แลกเปลี่ยนพูดคุยจากเกษตรอำเภอทั้ง 8 อำเภอ รวมถึงแนะนำสถานที่ในการนิเทศงานในครั้งนี้ โดยเจ้าภาพสำนักงานเกษตรอำเภอปักธงชัย และยังมีกิจกรรมสานสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวเกษตร ได้มีกิจกรรมสนุกๆและทำความรู้จักกันมากขึ้น และยังมีเวทีที่ให้น้องใหม่ได้แนะนำตัวกับพี่ๆจากสำนักงานเกษตรอำเภอทั้ง 8 อำเภอ เพื่อความสะดวกในการร่วมงานในภายภาคหน้า ก่อนที่จะเข้าสู่ระบบนิเทศงานตามระบบส่งเสริมการเกษตรนำทัพโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา และปิดท้ายด้วยเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเจ้าของสถานที่ ในการปลูกไผ่เพื่อนำไม้ไผ่ไปใช้ในเชิงสถาปัตยกรรม และนอกจากนี้ยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์ไผ่ต่างๆในพื้นที่ ที่ยังสามารถเป็นรายได้เสริมให้กับเกษตรกร
เกษตรอำเภอสายสองเฮ้